เพื่อนเก่าที่รออยู่ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ออกไปทำงานต่างจังหวัด เพียงเพื่อหาเงินกลับมาพบครอบครัว และเช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องของป้อง ชายหนุ่มที่ย้ายไปทำงานไกลบ้านหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตัดสินใจลาออก และกลับมาบ้านเกิดเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปี ค่ำวันนั้น ป้องขึ้นรถทัวร์กลับมาถึงหมู่บ้าน อากาศหนาว ความเงียบในยามดึกทำให้หมู่บ้านดูต่างไปจากที่คุ้นเคย แต่ทันทีที่เขาเดินลงจากรถ เขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อจากม่านนั่งหน้าร้านชำเก่าๆ ป้อง กลับมาแล้วเหรอวะ คนที่เรียกคือกอล์ฟ เพื่อนสนิทสมัยมัธยม คนที่ป้องไม่คิดว่าจะได้เจออีก ทั้งคู่คุยกันยาว ถามไถ่สารทุกข์ หัวเราะถึงเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับเกมบอล งานโรงเรียน และเรื่องผู้หญิง เหมือนเวลาย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ก่อนจะแยก กอล์ฟตบบ่าป้องเบาๆ แล้วพูดว่า ไว้แวะมาหากูก็แล้วกัน บ้านเดิมนั่นแหละ กูรออยู่ ป้องยิ้มและตอบรับ เขาดีใจที่เพื่อนยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เช้าวันต่อมา ป้องเล่าเรื่องเมื่อคืนให้แม่ฟัง พร้อมบอกจะไปหาเพื่อน ทันทีที่แม่ได้ยินชื่อกอล์ฟ สีหน้าของแม่กลับซีดลงอย่างเห็นได้ชัด แม่เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ป้อง กอล์ฟมันตายไป 3 ปีกว่าแล้วนะลูก ถูกรถชนตอนกลับจากทำงานกลางคืน งานศพก็ทำที่วัดท้ายหมู่บ้าน ทำไมลูกยังเห็นมันอยู่ละ ป้องคิดว่าแม่ล้อเล่น จนแม่เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบกรอบรูปงานศพพร้อมผ้ายันต์ออกมาให้ดู ภาพคือเพื่อนคนเดียวกับที่ป้องคุยด้วยเมื่อคืน หน้าซีด ขาว แต่งชุดผู้ตาย ตอนนั้นเอง ป้องรู้สึกหนาววาบไปทั้งตัว เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาลืมคิด เมื่อคืนนี้ กอล์ฟไม่เคยกระพริบตาแม้แต่ครั้งเดียว และตอนลมพัด เสื้อผ้าที่เขาใส่ไม่ขยับแม้แต่น้อย หลังงานศพ กอล์ฟถูกฝังไว้ที่บ้านหลังเดิม ป้องไม่เคยกล้าไปหา แต่เขายังจำคำพูดสุดท้ายได้ติดหูว่า กูรออยู่ บางคนแม้ร่างจะหายไปแล้ว แต่ความผูกพันอาจทำให้พวกเขายังย้อนกลับมาพบเพื่อนที่สำคัญ ในเวลาที่พวกเขารออยู่มาตลอด
ก็จบลงแล้วเรื่องราวของความรักและมิตรภาพของคำว่าเพื่อน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเล่ามิตรภาพในครั้งนี้ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ผีไม่หลอกนะครับ